วันนี้บัจะสอนวิธีการทำที่เปิดขวดจากก้านสูบมอเตอร์ไซค์ตัวนี้นะครับ วิธีทำเนี่ยง่ายๆครับ เพียงแค่ไปหาลูกหมูที่มีใบตัดตัวนี้นะครับ อ่าก่อนที่จะตัดเนี่ยเราต้องเอาปากกามา mark จุดไว้ก่อนนะครับอ่าจุดที่เราจะตัดนะครับก็ประมาณนี้เลยครับนี่บังจะใช้ปากกาเคมีวาดไว้แบบนี้นะครับ หลังจากกรีดเส้นเสร็จแล้วต่อไปก็ให้ใช้ลูกหมูตัดได้เลยนะครับอ่าลูกหมูเนี่ยบางขอแนะนำให้ใช้กาดด้วยนะครับนี่ไม่งั้นใบมันจะแตกใส่หน้าเดี๋ยวมันจะอันตรายเอานะครับ นี่นะครับค่อยๆลากมันลงไปแบบนี้ ย้ำนะครับขั้นตอนนี้มีความเสี่ยงสูงมากนะครับ ถ้าไม่ใช้กาดกันสะเก็ดเนี่ยอาจจะถึงกับต้องเข้าโรงพยาบาลได้เลยนะครับนี่ปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดครับ และเมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่ครับทนทานแข็งแรงอ่าใช้ร้อยปีก็ไม่พังครับ และเมื่อได้แบบนี้เนี่ยถ้าใครไม่เรื่องมากก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ หรือถ้าใครอยากจะพ่นสีดำก็พ่นสีไปเลยครับ แต่ของบางเนี่ยจะขัดให้มันเงาขึ้นกว่าเดิมนะครับ บางก็จะใช้แปรงทองเหลืองขัดแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้ อ่าพวกสนิมพวกคราบน้ำมันเครื่องออกไปให้หมดก่อนนะครับ หลังจากขัดด้วยแปรงเสร็จแล้วต่อไปบางใช้น้ำยาวีนอนนะครับ หรือว่าน้ำยาขัดโลหะมาถูต่อนะครับ เพื่อให้มันเงาขึ้น ขั้นตอนนี้พูดง่ายก็ไม่ค่อยจำเป็นครับ แต่ถ้าใครอยากได้สวยงามก็ทำได้ก็ดีครับ แต่ถ้าใครเน้นใช้งานจริงเนี่ยก็ตัดเสร็จก็เอาใช้งานได้เลยนะครับ นี่ไม่ต้องมาทำให้ยุ่งยากแบบนี้ เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวทำครกวุ้นให้ดูนะครับใครอยากรู้ที่ทำครกวุ้นสามารถเข้าไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับทำแบบง่ายๆ ส่วนข้อดีของที่เปิดฝารุ่นนี้ก็คือมันสามารถควงแบบคารัมบิดได้เลยครับนี่โคตรเท่เลยครับ ส่วนวิธีเปิดเนี่ยสามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะครับ